สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สี่ร้อยหนึ่ง กันแล้วนะครับพี่ๆ อี พี นี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็เป็น อี พี พิเศษเหมือนเช่นเคยนะครับผมได้นำพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมกันในทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆในราคาแบ่งปันเลยนะครับ อี พี นี้นะครับผม สี่ร้อยถึงหกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมราคาใน อี พี นี้จะไม่เกินนี้อย่างแน่นอนนะครับผมทุกองค์นะครับผมท่านใดถ้าหากถ้าเช่าบูชาไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากว่าดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมขอดูรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามขอเช่าบูชานะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมกติกาก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับพี่ๆเพียงแค่พี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมให้สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าโทรมาบอกมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งเป็นหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี นะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับท่านใดดูแล้วชอบใจรายการไหนก็ให้สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้จะเป็นเหรียญ รุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับพี่ๆรายการหมายเลขหนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมลงยาแดงนะครับ นี่นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนี้นะครับนี่นะครับผมลงยาสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมรุ่นยิ่งมียิ่งรวยรวยนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ต่อโค้ดหมายเลขเจ็ดสิบสี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผม ลงยาแดงนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับนี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมวัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับพี่ๆรายการนี้ก็แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับผมมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับ สำหรับหมายเลขสองใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ ต่อโค้ดนะครับผมด้านบนนี่นะครับผมเก้ารอบ ด้านบนเหรียญนี้เลยนะครับ มีรอยจานมือด้วยนะครับผมเหรียญรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่ศิลาครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับฉลองอายุมงคลนะครับผมหกสิบสี่ปีนะครับ วัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมพศสองห้าห้าหนึ่งนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สองนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ศิลานะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเลยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสามนะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับองค์นี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเจริญพรล่างเนื้อทองแดงนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่นะครับผม เจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับอายุเก้าสิบห้าปีนะครับผม นี่นะครับผมที่ระลึกการสร้างศาลาการเปรียญนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ ทุกองค์เลยครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมแต่ละองค์นะครับ มีเพียงหนึ่งรายการเท่านั้นนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการใดไปก็จะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับรายการถัดมาหมายเลขสี่ครับผมอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผมตะกรุดดอกนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับตะกรุดนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประตูฉิมพลีนะครับผมเป็นตะกรุดเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ ตะกรุดหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขสี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขห้านะครับผมจะเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับผมรายการนี้นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเขี้ยวเสือหลวงพ่อนกนะครับผม นี่นะครับผมมีรอยจานเต็มองค์เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางนะครับผมวัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อนกนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ หมายเลขถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่หกนะครับผมขออนุญาตจัดแป๊บนึงนะครับนี่นะครับผมรายการหมายเลขที่หกนี้นะครับอันนี้จะเป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่หกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขหกนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมสำหรับตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงธูปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมเห็นไหมครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ใต้ฐานนะครับผมจะมีฝังตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ หกแล้วนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขเจ็ดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมรุ่นเสาห้านะครับหลวงปู่หมุนนะครับผมที่ตาสีโรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับผมหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมรายการที่เจ็ดใน อี พี นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับ หน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับผมเหรียญสวยมากนะครับผมหลวงปู่หมุนนะครับ ที่ตาสีโรนะครับผมอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับผม นี่นะครับ ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมหกสองแปดนะครับพี่ๆ เป็นรุ่นเสาห้านะครับผมบูชาครูนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญปู่หมุนนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขแปดนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมสำหรับเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่นะครับผม เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับ พร้อมขึ้นคอห้อยบูชานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการที่แปดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขเก้าครับผมจะเป็นเหรียญนะครับพระพุทธชินราชนะครับผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมเห็นไหมครับเป็นห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ เหรียญพระพุทธชินพระพุทธชินราชเหรียญกลมนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับผมหมายเลขนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็น พระสมเด็จหลวงพ่อท่านใดนะครับผมเห็นไหมครับหมายเลขนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับผมน่าจะเป็น เขตชัยโยหรือเปล่านะครับผมนี่ผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลงกล้องให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขที่สิบนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผม สวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับ รายการถัดมาเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นรุ่นแรกปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมทางช่องนะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่นะครับอายุแปดสิบสองปีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ เหรียญถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลนะครับผมเจ็ดสิบเก้านะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ เอ่อเป็นอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมเป็นรุ่นถวายซื้อที่ดินนะครับผมพันพันล้านนะครับอายุวัฒนอายุวัฒนมงคลนะครับผมเจ็ดสิบเก้านะครับผมรายการที่สิบสองนี้นะครับผมเป็นเหรียญลงยาแดงนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม เหรียญถือว่าสวยมากนะครับผม รุ่นถวายซื้อที่ดินนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญลงยาแดงนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเนี่ยนะครับหลวงปู่ศิลานะครับ นี่นะครับ ตอกโค้ดตรงนี้นะครับผม หน้าหลวงพ่อไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมรวยเงินโกติล้านนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขยี่สิบนะครับผม เป็นรุ่นถวายซื้อที่ดินปีสองห้าหกหกนะครับ เป็นรุ่นพันพันล้านนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้ครับผมหมายเลขที่สิบสองนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับเป็นสมเด็จนะครับผมรุ่นเสาห้านะครับผมเนื้อผงเก่านะครับผมเป็นรุ่นที่หนึ่งปีสองห้าหกสามนะครับออกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับผมแกแปะนะครับ นี่นะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมสมเด็จรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมพระสมเด็จนะครับ เนื้อถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นรุ่นสำเร็จศิลานะครับผม นี่นะครับ เป็นเนื้อผงนะครับพี่ๆสวยนะครับผมองค์นี้นะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนี้นะครับราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขถัดมาครับผมเป็นเหรียญพ่อทวดนะครับผมหมายเลขสิบสี่นะครับผมเหรียญนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับพี่ๆเป็นเหรียญเสมานะครับ นี่นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมก็มีให้รับชมนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขสิบสี่ครับผมราคาแบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบห้าครับผมจะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมเนื้อลายเสือนะครับองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับปิดตาตุ๊กตาเล็กเนื้อเนื้อลายเสือนี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับผมปิดด้านหลังนะครับเจ้าของเดิมแกเลี่ยมเก็บไว้นะครับผม นี่นะครับ หมายเลขสิบห้าใน อี พี นี้แล้วนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นเบี้ยแก้นะครับผมหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับผมอันนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับ รายการหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมเบี้ยแก้ปู่บุญนะครับผมห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมจะเลี่ยมทับ ลวดถักไปอีกทีนึงนะครับผมเป็นเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ อันนี้แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นเลี่ยมปิดหลังนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมทับเข้าไปอีกทีนึงนะครับหมายเลขถัดมาครับหมายเลขสิบหกนี้ห้าร้อยนะครับผมหมายเลขถัดมาหมายเลขสิบเจ็ดครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จนะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมลองดูกันได้เลยนะครับผม เนื้อนี้เป็น สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพระสมเด็จนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมสามารถสอบถามผมได้นะครับ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผม นี่นะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับหมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบแปดครับผมจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบแปดแล้วนะครับผม ท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าถูกใจก็สามารถสอบถามผมเข้ามากันได้นะครับ ได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผม เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับ ปี สองห้าหนึ่งแปด นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับอิสริโกนะครับผม หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขสิบเก้าครับผมจะเป็นปิดตานะครับยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมองค์นี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่สิบเก้าใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับลองดูผิวกันได้ครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันดวงเล็กนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับ รายการถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนี้นะครับ นี่นะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ ท่านใดถูกใจหรือว่าสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับผมผมเอ่อเข้ามากันได้นะครับ ไลน์ แอดนะครับผม หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ สามสองห้า นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าหก นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อย บาทนะครับพี่ๆหมายเลขถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนนะครับผมวัดบ้านจานนะครับพศสองห้าสี่สามนะครับเหรียญนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเสมาปู่หมุนนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูกันนะครับผมเหรียญสวยคมนะครับ ปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับผมเป็นเหรียญเสมานะครับ ต่อโค้ดคำว่ามีตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมเหรียญเสมาหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับพศสองห้าสี่สามนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับองค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นประทับตราตัวฉอไปนะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่ยี่สิบสองนี้นะครับ นี่นะครับผม ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ผมลงกล้องให้ดูอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าถูกใจองค์ไหนนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมอันนี้จะเป็นเอ่อนี่ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญหลวงพ่อเพชรหรือเปล่านะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมยี่สิบสามแล้วนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผม องค์นี้เนื้อจะออกเป็นสีดำๆนะครับ นี่นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับแต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับผม องค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมรายการที่ยี่สิบห้าใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับท่านใดดูไม่ทันก็สามารถกดหยุดดูได้นะครับผม อย่าลืมปรับความชัดของวิดีโอนะครับผมให้ชัดที่สุดด้วยนะครับผมที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้รับชมผิวขององค์พระกันได้อย่างชัดๆนะครับ รายการถัดมาหมายเลขที่ยี่สิบหกครับผมวันนี้จะเป็นปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผมฝังตะกรุดสามดอกนะครับผมรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่นะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมรายการหมายเลขที่ยี่สิบหกนี้นะครับ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมปลดหนี้หลังยันนะนะครับ เนื้อนะครับผมสวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการที่ยี่สิบหกนะครับ แบ่งปันนะครับพี่ๆให้ในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับในราคาแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับดูนิ้วมือนะครับผมคมชัดเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมใบหูนะครับ สวยงดงามแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ฝังตะกรุดสองดอกนะครับผม เป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยครับ ราคาแบ่งปันสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับเป็นปิดตาพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ เป็นปิดตารุ่นแรกเลยนะครับผมจัมโบ้หนึ่งนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าใดถูกใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้นะครับ ก็ท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดถูกใจหรือว่ากดติดตามนะครับอย่าลืมกดไว้กันด้วยนะครับพี่ๆแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจนะครับอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับผม โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับทุกรายการนะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปก็ได้รับพระรายการนั้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับพี่ๆได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ